เอามานะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมนั่งประกอบกรงนกอยู่พอดีนะครับ พอดีเพิ่งนึกได้นะครับ บางท่านยังไม่ดูคลิปที่ผมประกอบกรงนกนะครับ ด้วยแม่แบบนะครับผม ด้วยแม่แบบตัวนี้นะครับ ผมเคยลงไว้แล้วแหละ แต่ว่ามี น้องๆหรือพี่ๆที่ยังไม่ได้ดูนะครับ อันนี้ผมประกอบไว้แล้วนะครับ พอดีเพิ่งนึกได้นะครับเมื่อกี้ มาดูขั้นตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับ เราได้มา2อันแบบนี้แล้วนะครับ ครั้งแรกเราก็ใส่แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ปกติที่เราประกอบนะครับ ส่วนอีกด้านนึงก็ประกอบแบบนี้นะครับ ตั้งให้มันเข้าในแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาคานที่เราทำไว้แล้วนะครับ คานล่าง ครับผม ส่วนนี้คานบนนะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็มันเล็งให้มันตรงนะครับ เพราะว่าที่เสาเราขีดไว้แล้วนะครับ เราเล็งให้มันตรงนะครับ ไม่ตรงก็แต่งไป นะครับผม นะครับ แต่งให้มันตรงนะครับ มั่นใจว่าตรงแล้วจัดการนะครับ ถ้ามั่นใจว่าตรงแล้วนะครับ สว่านนะครับ ยิงเข้าไปเลยครับ เรายิงเข้าไปแล้วนะครับ ใส่ลิ้มเข้าไปเลยครับผม นะครับ ลิ้มนะครับ ของผมนี่ต้องเหลานิดนึงนะครับพอดี ดอกสว่านกับลิ้มมันคนละไซส์กันครับผม ดอกสว่าน 1.5 ส่วนลิ้มที่ผมใช้อยู่ 1.6 นะครับ พอดีดอกสว่าน 1.6 มันหักไป ก็เลยหาไม่ทันนะครับก็เลยต้องเหลาแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปประกอบก็หา ดอกสว่านกับลิ้มให้มันขนาดเดียวกันนะครับ ขนาดไหนก็ได้ครับผม เหลาก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับผม ค้อนมานะครับ ส่วนที่เหลือก็หักออกไปครับ มาอีกด้านนึงครับผม เล็งให้ตรงก่อนนะครับก่อนจะยิงนะครับ เดี๋ยวมันจะพลาดครับผม ส่องไฟนิดนึง ไม่เห็น มั่นใจว่าตรงแล้วก็ยิงได้เลยครับผม เหมือนเดิมนะครับ คานบนเรายิงทั้งสองข้างแล้วนะครับ มาคานล่างต่อครับ เล็งให้ตรงนะครับ ย้ำว่าเน้นให้ตรงนะครับ ตรงแล้วก็ยิงได้เลยครับผม ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะครับ ได้นะครับ พอเห็นอยู่พอเห็นอยู่ <laughs> เหลามาครับผม โทษที ไปโดนขากล้อง <laughs> โดนหลายครั้งแล้ว ส่วนลิ้มนะครับ มีน้องๆถามว่าใช้แบบไหนนะครับ ลิ้มมันก็คือ ซี่กรงนั่นแหละครับ แบบนี้นะครับ ซี่กรงนะครับ ขนาด 1.6 มิลนะครับผม สำหรับประกอบนกภูสวนนะครับ ส่วนกรงไอ้นกประกอบ กรงนกหัวจุกก็ประมาณ2มิล 2.5 มิลแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยครับผม ส่วนเพื่อนๆน้องๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ทัก inbox มาได้เลยครับผม ทักมาถามได้เลยครับผม ใช้งานยังไง นะครับ แนะนำให้หมดเลยครับ มือใหม่ก็เข้าใจนะครับว่ายังไม่เป็นนะครับ ผมใหม่ๆก็อย่างนั้นเลยครับ หาความรู้ไปเรื่อยครับผมถามคนอื่นบ้างถามพี่ๆก็บางท่านก็ตอบ บางท่านก็ไม่ตอบ ก็เข้าใจนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ ทักมาได้เลยครับผม ไม่ห่วงวิชาครับผม ทักมาได้เลย เราแบ่งปันความรู้นะครับ จบนะครับ ยิงทั้งสี่มุมแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่ง เอาลิ้มมา4อันนะครับ ทำอะไร เอามาทำอะไร พี่เบลทำอะไรครับแบบนี้ ทำไมต้องรองด้วยล่ะครับ รองไปเพื่ออะไรครับผม ทำไมต้องเอามารองนะครับ นี่ครับผม หยอดกาวเลยครับถ้าเราไม่รองไม่ติดแบบนะครับ แค่นั้นเองครับผม ไม่มีเคล็ดลับอะไรนะครับ หยอดกาวเลยครับผม ตั้งไว้ให้โรกาวแห้งนะครับ กาวแห้ง ค่อยยกนะครับ เพราะว่าแบบมันจะได้ฉากอยู่บนนี้แล้วนะครับ ตามนี้เลยครับผม กาวแห้งก็ยกมาได้เลยครับผม แบบนี้ เห็นไหมตรงไหมตรงไหม อันนะ มันก็ต้องตรงสิครับ ไม่งั้นจะมีแม่แบบไว้ทำไมล่ะครับ ไหมง่ายไหม แล้วอีกด้านหนึ่งแล้วครับทำยังไง ก็เหมือนเดิมครับผมพลิกมา ตั้งแบบนี้นะครับใส่เข้าบล็อก ใส่เข้าบล็อกนะครับ เหมือนเดิมเลย คานล่าง คานบน นะครับใส่เข้าไป เป่าขี้ฝุ่น ไม่ใช่เป่ากระถานะครับ เป่าขี้ฝุ่นเฉยๆครับผม ประกอบกรงนกไม่ต้องใช้คาถานะครับ คาถาช่วยไม่ได้นะครับ ที่ช่วยได้คือ ความสามารถครับผม พยายาม อย่าท้อนะครับ ไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดนะครับ ฝึกไปเรื่อย ถามไปเรื่อยนะครับ อันไหนที่เราไม่เป็นก็ถามเขาได้นะครับ ถ้าเขาบอกเขาก็บอกนะครับ เราอย่าทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วนะครับ ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วจบนะครับ เราไม่เป็นคือยอมรับว่าไม่เป็นนะครับ เราก็ฟังเขาบอกแล้วก็ต้องฟังนะครับ ไม่ใช่เขาบอกแล้วกูเป็นแล้ว กูรู้แล้วจบนะครับอย่างนั้นนะครับ เล็งเหมือนเดิมนะครับ เอาตรงแล้วนะครับ มั่นใจว่าตรงแล้วยิงเลยครับผม ยังนี่ นี่ นี่ ยัง มา เวลาประกอบกับแบบแนะนำนะครับ ให้ยิงทีละอันนะครับ ยิงอันนึงก็ใส่ลิ้มอันนึงนะครับ ไม่ใช่ว่ายิงทั้งหมดทั้ง4อันแล้วก็มาใส่ทีหลังไม่ได้นะครับ เรากันไว้ มันเลื่อนนะครับ ใส่ทีละอันนะครับ ไม่ต้องรีบครับผม กรงนกก็เป็นงานฝีมือนะครับ ต้องใจเย็นกับมันนะครับ อย่าใจร้อน ทำเรื่อยๆคิดไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวสักวันก็เก่งนะครับ เราไม่ต้องไปแข่งกับเขานะครับ เราทำตามภาษาของเรานะครับ อย่าไปแข่งกับเขา มันไม่มีประโยชน์นะครับไปแข่งกับเขา ช้างขี้ขี้ตามช้างนะครับ เดี๋ยวตูดแหกนะครับ <laughs> มั่นใจว่าตรงกันยิงไปเลยครับผม เนี่ยมัน ดอกสว่านคนละไซส์กับลิ้มนะครับ เลยต้องเสียเวลานะครับ ถ้าเพื่อนๆประกอบก็หาขนาดเดียวกันนะครับ ลิ้มกับดอกสว่านนะครับ ขนาดเดียวกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบผมนะครับ หาซื้อไม่ได้แล้วค่ำแล้วครับผม ใช้ค่ำแล้วดึกแล้วนะครับ หาซื้อไม่ได้ ใช้เท่าที่มี เอาแบตจะหมดแล้วครับ ยิงทุกอันแล้วนะครับ ก็มารองเหมือนเดิมนะครับ อย่าให้กาวกับกรงนกมันติดกันนะครับ เราจะออกยากนะครับ รองนิดนึงนะครับ ก็หยดกาวนะครับ รอให้แห้งนะครับ ค่อยยกออกนะครับ เดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะดูไม่จบ แป๊บนึงนะครับ มาต่อครับผม เสียบชาร์จเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้แบตจะหมดนะครับ กาวแห้งเรียบร้อยแล้ว ยกขึ้นได้เลยครับผม แบบนี้ครับผม นะครับ แต่งนิดนึงนะครับ แต่งนิดนึง อ้าวหลุด อะไรวะเนี่ย ลิ้นอ๋อไม่ยังไม่ได้ยิงอันนี้ เป็นไปได้ยังไงนะครับ <laughs> ใส่กลับไปใหม่ ยังไม่ได้ยิง อะไรครับเนี่ย หลงหลงลืมลืมนะครับ แก่แล้วครับผม ใส่กลับไปใหม่นะครับ ยิงใหม่ครับผม <laughs> ลืมได้ยังไงเนาะ ยิงเข้าไป หยอดกาวนะครับ ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่ามาติดแบบครับผม โอเค ส่วนกาวที่ประกอบนะครับ มีน้องๆก็ถามมาเหมือนกันนะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรครับ ช่าง.เบลล์ใช้ยี่ห้ออะไรประกอบกรงครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับที่ติด อันนี้ผมไม่ได้กวนตีนนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ติดครับผม ใช้ได้หมดนะครับ เราอย่าไปซีเรียสนะกับกาวพวกนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผม ดังเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่า ดังปังปังปังกลางคืนอะไร คนข้างบ้านก็จะด่าเอานะครับ ตรงไหมครับ มันก็ต้องแต่งนิดนึงนะครับ เคาะเคาะเคาะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันหักนะครับ <laughs> นี่ครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ แบบนี้ครับผม ส่วนคาน